สวัสดีครับวันนี้นะครับโดมก็มาถ่ายโฆษณา M Storm ครับก็ถ่ายกันตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยละครับอากาศก็ค่อนข้างร้อนทีเดียวผมว่าตอนนี้เนี่ยต้องหาอะไรมา refresh ตัวเองกันหน่อยดีกว่าครับ
On its stars in the midnight hour.
อือหือ ได้ M Storm เย็นๆสักขวดนะฮะก็สดชื่นแล้วล่ะครับเหมือนกดปุ่ม refresh ปุ๊บก็สดชื่นปั๊บเลยครับ
Sound, you're out of sight, not out of my
โอ้โห บรรยากาศมันๆแบบนี้นะฮะเข้าทางของผมเลยล่ะครับนาทีนี้โลกของผมก็สดชื่นขึ้นเยอะเลยฮะ
Then I woke up as a nervous wreck and I fell for you.
สงสัยน้องคนนี้เขาจะดื่ม M Storm มาเหมือนผมนะฮะ
Making paper planes just for a while. I'll crash into you, crash into you. You crash in my imagination.
อยู่ครับครับครับผมขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
I had a dream that I kissed your lips and it felt so true.
สวัสดีครับ ครับผม โอเคเดี๋ยวตามไปครับที่เดิมครับครับ กองถ่ายของผมจบแล้วนะครับแต่วันนี้ของผมยังไม่จบครับ